ว้ายหย่อยกูได้ปิกาจู เอามาหย่อยให้ได้นึง
เอาเร็ว
เฮ้ย อุ้ยเหี้ยมันหลบ
ได้แตกเลย
แดกเข้าไปสิ
เออ
หนึ่งเอาต้องเอาหัวมัน
หลบได้ยะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออฟฟี่จะชวนทุกคนนะคะ ไปเล่นเกม Pokemon Go กันค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปจับหลายตัวนะคะปิกาจูเอยหอยเอยปูเอยหมีเอยผีเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเตรียมหน้าให้พร้อมนะคะ ขั้นแรกของการไปจับปิกาจูของออฟฟี่นะคะ นั่นก็คือการรองพื้นนะคะ วันนี้ออฟฟี่จะใช้นี่เลยค่ะ BV นะคะ
あの交差点でみんながもしスキップをしてもしあの街の真ん中
ได้ช่างอินิเมะมานะคะ วันนี้น้องอาร์ม mix up นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าจะให้เกลี่ยแบบเป๊ะๆเลยนะคะ เราจะใช้ ฟองน้ำมากระลองของมิลเล่นะคะ ในการเกลี่ยให้มันเข้ากับผิวหน้านะคะ มันจะช่วยในเรื่องหลุมสิวนะคะ อันนี้บอกได้เลยค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของทองคำทำให้เนียนกริบและขาวมากนะคะ ลองดูนะคะเผื่อชีวิตจะดีขึ้นคนข้างๆแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้แป้งพับนะคะ
全然しないのつまらないでしょ。ヘッドホンかけてリズムに乗せてウェイウェイ開けて
นี่เป็นแป้งพับของมิลเล่นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนผสมของทองคำอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของปกปิดได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วใช้ทีเดียวอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะ
悪い子は誰そうそういい子ああ
ก็คือสามารถอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันได้เลย ไม่เชื่อลองทดสอบดูได้นะคะ แล้วตลับเนี่ยสวยอลังการเก๋ไก่ยูเรแก้มาก หลังจากนั้นนะคะตามด้วยคิ้ว แต่จะบอกได้เลยว่าเคยใช้ของมิลเล่แล้วเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเจลสักคิ้วตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าไม่ต้องใช้พร่ำเพรื่อค่ะ เพราะว่ามันใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้หลายวันเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ อันนี้อาจจะมีเติมเบาๆ แต่ว่าคิ้วจริงๆ เวลาล้างหน้าออกมาคือชัดและคมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเจลสักคิ้วตัวนี้นะคะ ใช้ได้หลายวันนะคะ สีที่ออฟฟี่ใช้นะคะจะเป็นสี Mocha Brown นะคะ Waterproof นี่อ่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเริ่มในเรื่องของ palette วันนี้เราได้ palette จากมิลเล่มาประมาณ 4 palette ค่ะอายแชโดว์และลิปนะคะนี่ให้ดูสี สีต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่อาร์มบรรเลงกันเลยเริ่ม
ใช้เป็น palette นี้ดีกว่า
あの交差点でみんながもし
จากนั้นนะคะก็จะมาใช้อายไลเนอร์ของมิลเล่นะคะ เป็นแบบน้ำ
真ん中で手をつないで空を見上げたらもしもあの街の
อุปกรณ์ที่จะทำให้ดูเป็นปิกาจูมากขึ้นนะคะออฟฟี่จะใช้นี่ค่ะอายไลเนอร์นะคะ เขียนเข้าไปเลย
まだ泣くのには早いよね。ただ前に
แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ลิปนะคะ palette มาแต่งปากกัน
進むいろいろなことどんどん来てるあなたの気持ちぽいぽい捨てる悪い子は誰ぽいぽいいい子 You make me happy every day.
ปิกาจู